มาครับ เก้าสิบแปด กล่อง The Dragon ครับผมเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะ มาดูกันหน่อย จุดสูงสุดไม่ใช่มังกร จุดสูงสุดคือได้ของมามีเอฟเฟกต์ติดหรือเปล่า เราดูครับ มาลุยกัน หมุนนานเหลือเกิน มอร์ฟิง มาครับทางด้านฝั่งจากกิโลอะเหมือนคนไทยเปิดได้ พี เอ แล้วมีเอฟเฟกต์อะ สุ่มในสุ่มใช่ นาจาเราจะดูได้ยังไงว่ามีมีเอฟเฟกต์เราต้องแกะกล่องหรือเปล่าไม่ต้องแกะหรอมันจะ drop แยกเป็นชิ้นๆมาเลยแต่มันเป็นกล่องอะดิมันเป็นกล่องนะไอ้น้อง เนี่ยมันเป็นกล่องอะน้องมันจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นมีเอฟเฟกต์ถ้าไม่แกะเพราะสิวัตมันคือเป็นชุดมาเลยเป็นชิ้นมาเลยปัญหาคือต้องมานั่งแกะทุกอันนี่คือมันจะขึ้นเต็มหน้าจออะไรคือขึ้นเต็มหน้าจอไม่เข้าใจความหมายขึ้นเต็มหน้าจอใน Reddit ถ้าจะเป็นไอเทมแยกอีกชิ้นหนึ่งอ๋อมันก็แยกมาเลยโอเคโอเค อ๋อมันจะไปแยกอีกอันนึงออกมาอีกอันนึงใช่ไหมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อมันก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆถูกไหมใช่ไหมครับคนดูเหมือนเหมือนเหมือนแบบได้ได้เซตคู่มาใช่ไหมอ่าอ่า เอฟเฟกต์ดาบมันมีราคาเหรอซ้ำกับหน้ามีจะมีประโยชน์เลยมันก็เปิดเปิดไปก่อนถ้าได้มันซ้ำไม่ซ้ำก็นี่เขาไม่ใส่อาคาน่ากันหรอกเขาไปยัดอย่างเดียว อ่า สุ่มในสุ่มอีกทีหนึ่งมันใส่รวมกันได้มันใส่แยกกันได้เออมันใส่รวมกันได้อาคาน่า พี เอ มันก็เลยเดือดตอนนี้ พี เอ มันอยู่ในหมวกไม่ทับอ่าใช่ใช่มันก็เลยเป็นดาบอันนี้เท่ไหมเอฟเฟกต์อยู่ไหนมังกรคำราม เคลียร์ตู้ก่อนแล้วกันรอบแรกตามสไตล์ Dota ทู rate เอฟเฟกต์เท่าไหร่เนาะมันไม่บอกครับ <laughs> ตามธรรมเนียมครับผมเคลียร์ตู้ก่อนรอบแรก หุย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  มันแบบดึงดึงของเยอะมากอะเมื่อกี้มันแบบเซิร์ฟมันดึงของกลับแบบประมาณสิบกว่าชิ้นอะเมื่อกี้มันดึงแบบดึงดาบ พี เอ ออกไปอะ วิ ได้ Dragon Gift มาด้วยอันนี้มันคืออะไรวะอ๋อนี่เอาไปให้เพื่อนใช่ไหม Dragon Gift ได้อ่างเปาเลยเหรอ โดนเซิร์ฟดึงของว่ะโดน scam มาแล้วครับหมาใหม่เด่น น้องๆ ปิดตู้พอดีเลยเกือบได้ล้างตู้แล้วก็รออันต่อไปหมาใหม่เด่นนะ รำคาญเสียงมังกรคำรามว่ะต้องโดนแล้วมังกรตัวนี้มันต้องโดนเราจับแล้วมันต้องโดนแล้วนะต้องโดนสักสองตัวแล้วสามตัวไปไอ้มังกรไม่เท่าไหร่ไอไอเอฟเฟกเนี่ยอยากได้มากเอฟเฟกเหมือนฟอสซิวัตเนี่ย อืม อืม เฮ้ยมันมีอยู่จริงก็บอกว่าขั้นต่ำก็การันตีว่าได้ทุกอย่างบอกโอ้แล้วแต่ดวงเลยอันเนี้ยผมว่ามีอุ่นๆใจสักห้าสิบกล่องน่าจะได้มังกรอยู่เพราะห้าสิบกล่องมันมัน rate เท่าไหร่วะห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องก็หนึ่งต่อสิบเจ็ดแล้วนะผมว่าสักเอาแบบโชคดีหน่อยก็ประมาณสักสามสิบกว่ากล่องก็อาจจะได้มังกรแล้วอาจจะนะห้าสิบกล่องนี่คือ rate สุดท้ายแล้วแต่ตอนนี้อยากได้เอฟเฟกต์มากกว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าอืม ใช่เวลาเวลาคุณเปิดใช่ไหมคุณก็มานั่งดู rate ต่อว่าตอนนี้โอกาสคุณเท่าไหร่แล้ว อันนี้เปิด ยี่สิบเอ็ด กล่องก็ได้หนึ่งต่อ เก้าสิบห้าไงครับ มันก็จะมีการันตีอยู่ไปเรื่อยๆ จนถึง rate สุดท้าย rate สุดท้ายนี่คือไม่ค่อยดีแล้ว กว่าจะ reset rate มันลึกไง อุ้ย มันดึงของเยอะมากว่ะ มันดึงนาจามาซี่เราไป ไอ้พวกนี้มันดึงของไม่หยุดเลย เฮ้ย เอฟเฟกต์อยู่ไหนวะเนี่ย ดาบ พี เอ ของเรา อืมนึกว่าเป็น Primal Beast มาแล้วครับ Primal Beast ไอ้เหลืออาบาดอนนะกับมังกร reset rate ไปแล้ว นี่ rate เท่ามังกรแล้วเนี่ยไอ้ Primal Beast เนี่ยมาครับ เอามังกรมาฝากหน่อยน้องอาบาดอนก็ได้ฮึบอาบาดอนสิสั่งได้ดังใจ เอ้ยไม่แถม gem เลยวะไปต่อ มังกรไม่เข้าแล้วมังกรหายไวมาก แต่อยากได้เอฟเฟกต์อยากได้ลุ้นเอฟเฟกต์มากกว่า เอฟเฟกต์มันน่าลุ้นกว่า แผงด้านหลังนี่มันเบเบอยู่แล้ว มีอยู่จริงหรือเปล่า หมุนจนลายตา ปึ้มเข้าไปครับ ยกทรงเหล็ก ไม่แถมมาหน่อย เฮ้ย ไม่เด่นมาก่อน มังกรยังไม่คำรามเลยวะเฮ้ย อยากได้เอฟเฟกต์นาจา นาจาไม่เอฟเฟกต์อีก เอฟเฟกต์อยู่ไหนวะเนี่ย มันมีอยู่จริงวะเนี่ย โอ้โห อยากได้จัง แต่มังกรนี่ไม่มาเลยวะมังกรนี่แปลกๆมังกรหนาว่ะ หนาแน่นจริงๆเลยมังกรเนี่ย ไปอีโมเกอร์พามังกรมาหน่อย ไอ้เหี้ยไปก่อนเพื่อนเลย ไม่เอฟเฟกต์ มา มังกร เอฟเฟกต์อยู่ไหนก่อนตอนนี้ อยากได้มังกร แต่ว่าเอฟเฟกต์ต้องมีเหมือนกัน สามสิบสี่กล่องก็ได้แล้วมีคนเคยกล่าวไว้ก็สามสิบสี่คลิปกล่องกูพูดผิดตรงไหนเก้าสิบแปดเหลืออยู่ห้าสิบสามเอาเงินมาจากไหนครับลูกพี่เยอะจังเอาขายม้าครับผมเนี่ยไงกูตอบฉีกไปเลยขายม้าล็อตใหญ่ก็ได้เติมกล่องแล้ว ไอ้เหี้ย gem มันมีจริงวะม้าอะไรม้าหินอ่อนขายชุดใหญ่เลยขนกระบะเลยชุดใหญ่เอฟเฟกต์สวยมีลูกครับไม่มีลูกครับผมรู้แค่ว่ามีอยู่แต่ยังยังไม่เห็นอยู่จริงไม่เขาบอกว่าเหมือนฟอสซิวัตอะไรเงี้ยไม่เด็ด ตัดต่อหรือเปล่าตัดต่ออะไรมันเอามือถือถ่ายจากโทรศัพท์ถ่ายหน้าจออีกทีหนึ่งมันมีแต่มันยากเว้ยมันยากนะเว้ยเอาจริงๆเนี่ยคนได้คือโชคดีจัดหรือเราอาจจะซวยจัดก็ได้ถ้าซวยจัดเราก็ต้องยอมรับสภาพเนี่ยวันไหนเกลือก็ต้องยอมรับว่าเกลือฮะวันไหนกูเปิด rate ดีๆก็มาเซล ไอ ดีโปรโมทอีกหน้าตบปากที่ไหนเลยเจอข้างๆกูจะตบปากให้เหมือนอยู่ร้านเกมตบตบปากแล้วก็หัวทิ่มคีย์บอร์ดอีกทีนึงอะไอดีโปรโมทป้ามึงอะมึงเซลว่ามือเกลือยังไม่เท่าไอดีแบบไอดีโปรโมทอะเหลือเชื่อที่หมายเลยมึงคิดได้ยังไงว่าไอดีโปรโมทเนี่ยฮึบ อาบาดอนเหลืออีกสามสิบเก้ากล่อง เฮ้ย เอฟเฟกต์มันมีอยู่จริงหรือวะคนดูหรือมันมีแค่ พี เอ ลองแกะดูสักชุดเออว่ะลองแกะ พี เอ ดูเริ่มสงสัยแล้วหรือว่ามันเพราะว่าคนถ่ายรูปมามันมีแค่ พี เอ แต่เขาบอกว่าถ้า drop มันจะเป็นยืนคู่กันเลยนะเว้ยกูเริ่มสงสัยละแล้วสีอ๋อมันอาบาดอนนี่หว่าวะแล้วมันออยเทมมันกลายเป็นอาบาดอนได้ไงวะทำไม list พี เอ ไม่ขึ้นกูเขียนผิดวะเนี่ยมึงทำอันใหม่ทำไมวะหาโคตรยากเลยเย็ดเคตอนแรกก็สวยอยู่แต่โง่กูชักร้อนละเอาไอ้เฮียโหลดไม่ขึ้นอีกเอาแล้ว bundle มันหายไปไหนวะเนี่ยไม่ขึ้นอีก What the fuck เมนมาเนี่ยไม่ได้เมนมา คนกวนตีนมาก็กวนตีนกลับแค่นั้นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับเมนมงเมนมาอะไรทั้งสิ้น เป็นอย่างนี้อยู่แล้วในพื้นเพ แค่ก่อนหน้ากูแอ๊บเฉยๆแอ๊บเป็นคนดีเฉยๆอันนี้กูไม่ใช่คนดีแล้ว กูเริ่มรำคาญพวกกวนส้นตีนแล้ว เวลาใครมากวนตีนกูเยอะกูก็กวนตีนกลับแค่นั้นแหละ มันจะได้รู้บ้างว่ากูก็ชกกลับได้เหมือนกัน ก็คือไม่ได้ด่ามั่ว แล้วมาหยอกกูเล่นกูหยอกกลับแล้วก็เครียดแล้วก็ไปหงอยไปหาว่ากูก้าวร้าวอีกไอ้เหี้ยกูแค่หยอกกลับเฉยๆก็งอนอะไรเงี้ยมึงเป็นคนยังไงวะบ้านมึงไม่รักเหรออะไรเงี้ยมึงกดดันจากที่อื่นมาโดนกูด่านิดนึงมึงก็หงอแล้วแล้วทีมึงกวนส้นตีนกูกูยังไม่ว่าอะไรมึงเลยกูก็กวนตีนกลับมึงก็หงอแล้วมึงบ้าปะเนี่ยมึงเป็นคนยังไงก่อนอ๋อนี่ไงมันก็โอนแล้วแต่ว่ามันแกะยังไงวะเข้าไปเมื่อกี้เข้าไปเมื่อกี้แล้วเลื่อนลงแป๊บหนึ่งนะแชทมันไหลนี่เหรอ unbundle นี่เหรออ๋อโอเคเมื่อกี้มัน list เยอะๆคืออะไรวะ unbundle นี่ใช่ไหมไม่แต่อยากรู้ว่ามันมันมีมันมีแค่นี้อยู่ไหมแล้ว unbundle ถูกไหมโอเคอ่ะลองดูนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยมันมันเทมพลานี่หว่ามันไม่ใช่ พี เอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผิดตัวผิดตัวไอ้เหี้ยเอ้ยหลอนหมดแล้ว ยังมีดอันนี้อยู่เลย custom effect อ๋อมัน custom ตรงนี้เหรอแล้ว gem อยู่ไหนอะลองแกะดูอันอื่นลองดูอันที่แกะแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ที่แกะแล้วโอน ไม่มีว่ะ ไม่มี เปลี่ยนหัวหัวมันชื่ออะไรวะไอหัวใหม่ก่อน หัวมันชื่อดากอนดากอนนี่เหรออ๋อนี่ไงดากอนแล้วไงต่อแล้วใส่ เอ ซี นี่เหรอแล้วไงต่อนี่เหรอดาบมังกรนี่เหรออ๋อดาบเปลี่ยนสีอ๋อมันเปลี่ยนดาบ เอ ซี เฉยๆไม่มันมีดาบที่เป็นเอฟเฟกต์อีกอันนึงอ่ะดาบแดงตัวเนี้ยเนี่ยที่ในกลุ่มมันได้อ่ะมันไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้คือเคยเห็นแล้วเกาหัวเลยทีนี้กูคันหัวเลยวะไม่ใช่ไอ้ดาบไอ้นี่มันเปลี่ยนสี อันนี้เหรอใช่แต่เราไม่ติดเอฟเฟกต์สุ่มไปเรื่อยๆคือต้องแกะทุกอันใช่ไหมใช่มันต้องขึ้นเลยตอนสุ่มได้เห็นไหมมันต้องขึ้นมาเป็นคู่กันตอนแรกที่เรานัดแนะกันอ่ะมันไม่ต้องเปิดป่ะถูกป่ะ ไม่ต้องแกะใช่ไหมใช่ไหมเหมือนฟอสติวัตอ่ะไม่ต้องแกะถ้าได้มันแจ้งเลยโอเคหาต่อไปทั้งนั้นถือว่าเข้าใจตรงกันงงไงแชทแบบเดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอดเดี๋ยวงงใช่มันหายากจะจัดแต่มันมีแค่ พี เอ ใช่ไหมตัวอื่นไม่มีใช่ไหมมีทุกตัวโอเคตอนนี้ตัวเดียวก็ยังไม่ได้เลยแสดงว่ามันยากอยู่นะเนี่ยหนึ่งทับเจ็ดสิบชิ้นเอฟเฟกต์จริงเหรอมันการันตีเจ็ดสิบเหรอมันข้อมูลจากไหนวะเนี่ยอันนี้ก็เกินเจ็ดสิบแล้วนะสามสิบสามแล้วนะ กูไม่อยากได้ไมเดนกดเครื่องหมายตกใจล่างลูกกล่องอ๋อโอเค แล้วมันเขียนบอกตรงไหนเครื่องหมายตกใจตอนหน้าสุ่มอ๋อนี่ใช่ไหม Receive duplicate until you own one rare item additional item you receive you may receive one rare bonus item อันนี้ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันเกี่ยวกับ rare บวกมาใช่ไหม If you are so if you very lucky อย่างนั้นเหรอ additional normal item you receive are so one rare bonus item ก็คือบวกไอ้พวกอันนี้มาไม่ใช่เหรอหรือว่ามันจะบวกไอ้อีกอันนึงมาไอ้มังกรไม่เท่าไหร่ไอ้ไอ้ไอ้ gem นี่อยากรู้ไงตอนฟอสติวัตบอกหนึ่งต่อเจ็ดสิบอ๋ Unreliable ไม่ได้มีกล่องคอสิวัตมาดูแล้ว ไม่เป็นไร เปิดต่อ ข้างล่าง skin จะมีปุ่มกลมๆหาระดับความยากขึ้นไป คืออะไรวะ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่มันเป็นโอกาสเปิดได้ไม่ใช่เหรอ ของ rare ผมหมายถึง gem อ่ะ ไอ้เนี่ยรู้แล้ว ไอโอกาสได้ ผมหมายถึง gem อ่ะ มันดูโอกาสจากตรงไหนพอสิวัตผมกดไปสองร้อยกล่องไม่ได้สักอัน ไม่มีบอกใช่ไหมเออโอเค ไอ้ที่วันนี้ปวดหัวว่ะยิ่งกว่าพี่หนุ่มกรรชัยทำคดีน้องพรอีก มาคนละตับเลยวันนี้ กูโดนทุกเป้าหมายเลยวันนี้ เหมือนโดนชกหน้าไม่หยุดอ่ะ เหมือนโดนชกหัวไอ้เหี้ยคนดูขอโทษว่ะ วันนี้กูเบลอร์หมดแล้ว จะอ้วกแล้วตอนนี้ คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย กูต้องตัดคลิปยังไงวะเนี่ย กูงงไปหมดแล้ว ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่ากูขอโทษแล้วกัน ที่กูเปิดกล่องวันนี้ กูยอมพวกมึงแล้ว มาคนละตับเลยทีนี้ ไอ้งงไปหมดเลยเนี่ย กูไม่รู้จะเชื่อใครแล้วตอนนี้ รู้ว่ามันมีแต่ว่ามันยังไม่มีอยู่จริงตอนนี้ เฮ้ย มันมีอยู่จริง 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 แต่ของโอเกอร์ว่ะ อ๋อ นี่ไงมันเป็นชิ้นแยกมาเลย ทำไมกูได้ของโอเกอร์วะ กูอยากได้ พี เอ ออกโง่ เฮ้ยแต่มันสวยดีว่ะ เฮ้ยโห สวยกว่าที่ โอ้โห เท่ว่ะ โอ้มันเท่จริงว่ะ โว้วเฮ้ยมันเท่เนี่ยทำเป็นเล่น เฮียเท่ว่ะ เอามาหวด multicast เล่นแบบเพลินๆ ค้อนยักษ์สา ว้าวใช้ได้เลย อ๋อ แต่ค้อนธรรมดามันจะไม่มีแสงถูกไหม มันจะมีอันนี้แค่นี้ แต่ถ้าค้อนอันนั้นอ่ะ มันจะเป็นแสงแสงอีกแบบหนึ่ง โอ้ มันใส่ gem ได้ด้วยว่ะ มันใส่ซ็อกเก็ตได้ด้วยเนี่ยโอ้โว้โว้ควันขึ้นเลยหา gem ไฟมาใส่นี่เดือดเลยเนี่ยข้าวโพดย่างเออพูดจะเสียเลย ได้มังกรยังได้แล้ว อยากได้ อยากได้ไอ้เมื่อกี้มากกว่าของตัวอื่นอะเริ่มไม่ได้สนใจมังกรแล้วตอนนี้ สนใจอีกอันนึงละ สนใจไอ gem ละ ของอับดอนแพงสุดละอับดอนเป็นดาบเหรอ ดาบไม่เหรอ ดาบที่มันถือเหรอ โอ้ดาบมันน่าจะเท่โคตรว้าวุ่นเลยทีเนี้ย มี gold drop gold glow แล้วก็ smoke ตอนนี้โอเกอร์เราได้อะไร เราได้โกโกรโอ้มันมีสามแบบใช่ไหมโอ้โอ้ ดาบอับดอน ดาบอับดอนเลยเหรอ คือต้องได้ดาบอับดอน ultra rare แล้วก็ไปได้ดาบเฉพาะของมันอีกทีหนึ่งใช่ไหม โอ้โห มาแต่ตัวไม่แถมของดีด้วย การเปิด very rare ultra rare นี่เริ่มไร้ความหมายแล้ว ไม่แถมดาบด้วยแม่งเอ้ยหรือว่าการเปิดกล่อง Dota ทูมันจะกลับมาอีกครั้งวะ ปักแม่งดึงของกลับรัวๆเลยน่าเกลียดว่ะ Dota ทู มัน scam ความโลภเข้าครอบงำแล้วตอนนี้หรือว่ามันจะเป็นทาง Dota ทู วะหลุดเล่นหน่อยสิให้ชื่นใจหน่อยสิตอนนี้ความสนใจมันอยู่ที่ gem อย่างเดียวแล้วตอนนี้ วิ่ง ไม่เอาดาบมาให้มึง มึงออกบ่อยเกินออกบ่อยไม่ให้ดาบมึงออกสี่ตัวแล้ว มึงไม่ให้ดาบกูโอ้มึงให้ดาบกูหน่อยเว้ย โอ้ไม่ดิ้นก็ไม่ให้หมาไม่ให้อะไรมาเลยเว้ยโอ้โหไม่เล่นกากอยากได้ gem อยากได้ unusual เริ่มไม่สนใจของแรแล้วตอนนี้ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วสนใจของแถมอย่างเดียวมันขายได้ปะวะน่าจะขายได้มั้งผมว่า on trade cooldown นี่ไงสิบกล่องสุดท้าย Maiden แถม bundle ใช่ใช่ใครเติมสมุดก็ลองกรีดอ่ะ Maiden ก็คือแถมมาทั้งเซตเลยแถมหมาให้ด้วยถ้าเปิดได้ Maiden ก็คือได้ทั้งเซตเนี่ยได้หมาธรรมดามาด้วยหมาน้อยหมาใหญ่มาหมดแล้วก็ได้ไอตัว skin มันก็คือแถมทั้ง bundle เลยใครเติมสมุดก็กำหมัดหน่อยเฮ้ยโอเกอร์ เฮ้ยไม่แถมเอฟเฟกต์วะ อืม โอ้ยได้ gem มังกรอะไรเนี่ยสองตัวแล้วไอเวนกูไม่ชอบมังกรกูอยากได้ gem ไม่อยากได้มังกร เกิดความโลภเข้าในจิตใจไม่สนใจแล้วมังกรมังกรอะไรปัญญาอ่อนเปิดกล่องมันกว่าเดิมอีกถ้ามี gem เนี่ยเปิดกล่องมันกว่าเดิมเยอะเลย Dota ทู ลุ้นทุก roll เออมันจัดเลย Dota ทู นะ กล่องสุดท้ายแล้วปะ อืมข้าวโพดทอดเอ้ยข้าวโพดปิ้งมันจ้าซะเหลือเกินจะว่าไปก็สักหน่อยแล้วกันชะอุ๊ยเฟนิกเมดูซ่ามาซี่บริวมาเตอร์อินวอเกอร์ปักมาเลยน้องเอาเอฟเฟกต์มาให้ข้าหมุนนานมาก โอเคเลย อีกอีกอีกสักอันหนึ่งมันมันจะดีนะอีกสักอันหนึ่งมันมันกำลังดีมันกำลังดีอีกสักอันหนึ่งกำลังดีมันกำลังดีอืม พี เอ ปลอมแม่งเริ่มไม่ค่อยดีแล้วพอดีกว่าอย่างนั้นก็รู้ว่ามันมีอยู่จริงเว้ยกระบองโอ้เกลือหูแสดงว่าเซตเอฟเฟกต์นี่แม่งอับดอนนี่น่าจะถึงใจเลยโอ้โหถ้าได้ดาบแดงแรงฤทธิ์นี่มาขนลุกเลยอุตส่าห์ได้อับดอนต้องสี่ครั้งแม่แจ็คพอตไม่เข้าซะหน่อย Power Beast ไปสองมังกรไปสองเฮ้ยถือว่าผลประกอบการดีว่ะมันยังเท่อยู่เย็ดแค่โคตรเท่ มีเขียน edit ได้ด้วยอ๋อใช้ shard ใช้ shard พันหนึ่ง edit ว่าใครตีบ้านกูพ่อมึงตายอะไรเงี้ยเวลาคนมาชี้ดูมังกรอยู่ถาวรไหมปีหนึ่งครับผมกูเขียนว่ากูว่าแล้วมึงต้องอ่านออกมาเจ้ามังกร จงออกมาหูมีเสียงคำรามด้วยเหรอเร็วๆดิ เทพเจ้ามังกรโอ้โหเย็ดเค เย็ดเค เทพเจ้ามังกรเย็ดเค โอ้ฝั่งเดอะไดมันก็มีว่ะเทสอยู่ปีหนึ่งเนี่ยโง่จัดเลยแทนที่จะอยู่ถาวร วางแม่งขี้เหนียวชิบหายไม่งั้นมันจะราคาแพงจะจัดพันเก้าตอนนี้ประมาณ สองพัน แต่ผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะประมาณพันพันห้าพันสองถึงพันห้าโดยประมาณแต่ก็อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ดีของมันขาดตลาดเนี่ยอาจจะสไปค์ขึ้นมาก็ได้ไปละถือว่าโอเคอยู่ ได้โอเก๋อเมจใจถ้าเป็นตัวอื่นมาซี่มันก็จะเป็นหมัดเหรอมาซี่เป็นน่าจะเป็นด้านหลังมันนะผมว่าแต่ พี เอ นี่โหน่าโดนจริง พี เอ แม่งเป็นมีดเว้ยมีดเทพอันนี้ก็น่าจะเป็นกระบองมันมั้งมังกี้คิงก็น่าจะกระบองใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะติดอยู่ที่อาวุธอย่างเดียวเฮ้ยอยากเปิดจังอยากเปิดอีกจังอีกสักหน่อยนะแถม ใจหายใจคว่ำนึกว่ามังกี้คิงมาพร้อมเอฟเฟกต์เฮ้ยพอเลิกไอ้เหี้ยไปละโอเกอร์เมใจอิ่มอร่อยไปแล้วทุกคนพักผ่อนสำหรับวันนี้มือทองลาไปก่อนไว้แก้มือกันใหม่ Dota ทู กลับมาคึกคักอีกครั้งสำหรับการเปิดกล่องครับถือว่าเยี่ยม See you.